สวยสวยนับวันหายาก อัฐดีบุก สมัยรัชกาลที่สี่ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ กระสาบสมัยรัชกาลที่สี่ ต้องบอกก่อนเลยว่านับวัน เอฟ ซี ฮะสภาพสวยสมบูรณ์ค่อนข้างจะหายากนะฮะเพราะว่าอายุเหรียญของเหรียญเหรียญนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โห เอฟ ซี ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้า ร้อยสี่ นะฮะอืมต้องบอกเลยว่าอายุของเหรียญเนี่ยร้อยกว่าปีนะฮะร้อยกว่าปีกันเลยทีเดียว อ่ะ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้ารับรายละเอียดมากกว่านี้พร้อมกับราคารับซื้อคร่าวๆป.ปลาฝากนิดนึงนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกด ไลค์และกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เอฟ ซี ฮะ เพราะว่าเวลาป.ปลาเผยแพร่คลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดหรือว่าไลฟ์สดทุกๆคลิปนะฮะจะไปเด้งแจ้งเตือนให้ท่านทราบนะฮะกดติดตามไว้ นะ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ป.ปลาขอนำเสนอนะราคาดูกันตอนท้ายคลิปเนาะ นี่คือเหรียญกระสาบนะฮะเนื้อดีบุก สมัยรัชกาลที่สี่ด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎ มีฉัตรกระนาบสองข้าง พื้นเป็นลายกิ่งไม้แบบนี้นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะฮะ <coughs> เอฟ ซี ฮะป.ปลาจะไอนิดนึงเพราะว่าปาใช้เสียงเยอะ กลับมาด้านดูด้านหลังกันนะฮะ เอฟ ซี ส่วนด้านหลังก็ จะเป็น กลางเหรียญเนี่ยมีรูปพระแสงจักรหรือว่ามีรูปจักรนั่นเองนะฮะในวงจักรก็จะมีช้างนะฮะมีช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักร ด้านบน เอฟ ซี เชนเขียนว่าคำว่าแปดอันเป็นเฟือง นะแปดอันเป็นเฟือง เท่ากับว่าเหรียญนี้แปดเหรียญจะเท่ากับเหรียญเฟืองหนึ่งเหรียญ โอเคเนาะแปดอันเป็นเฟืองนะส่วนด้านล่างใน เอฟ ซี เขียนว่ามีอักษรภาษาจีน นะลองสังเกตดูดีมองเห็นไหมเอ่ยนะแล้วด้านข้างฝั่งเนี้ยจะมีหนึ่งส่วนแปดหรือว่าหนึ่งทับแปดนะเท่ากับว่าเหรียญนี้แปด แปดเหรียญจะเท่ากับเหรียญเฟืองเหรียญหนึ่งนี่คือพิกัดเงินสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะและ เอฟ ซี เขียนว่าตรงเนี้ย จะมีรูปตัว